อยู่อยากปล้น
สะกิดชนแม่งเลย
แกไม่รอดแกไม่รอดแน่
เดี๋ยวพาผมปล้นหน่อยพาผมปล้นหน่อย
ชนแม่งเลย
อ๋อมันเบียวไอ้นี่แม่งขับความเร็ว ทั้งทั้งมันขับปกติ มึงคุมกันสองคนเลยอะเฮียน่ายิงทิ้งว่ะ
ไอ้สัสหยิบขี้โมชนเลยชนเลยสัตว์ชนเลย
สนองกันหน่อย เดี๋ยวสนองความต้องการฮะ
ตรงไหนพี่ เดี๋ยวตรงไหน
มึงชนกูก่อนไอ้เหี้ย
เฮียอะไรเนี่ย รถรถกูเร่งไม่ออกเลยโทรศัพท์กากมาก
เรียบร้อยไป เอาไอ้ปุ้นนี่หว่า
เกมนี้มี speed limit ด้วย
ไอ้ปุ้นนี่หว่า ไอ้ปุ้น
โอ้
ไอ้ปุ้น
เออ
อย่าบอกเลยพี่พี่ไอ
ไอ้ปุ้น ไอ้ปุ้นตอนแรกนึกว่าคนอื่นนึกว่าคนแปลกหน้านึกว่าคนไม่รู้จักกันกูลงมาปุ๊บไอ้ปุ้น
รถที่ลอย
ไอ้เหี้ยนี่ยิงมั่วเนี่ยบูลลี่เหรอเฮ้ยโดนตำรวจบูลลี่ว่ะ อ๋อ
พี่ไอโดนตำรวจเท
เฮ้ยเฮ้ยโดนตำรวจเกย์จริงอันเนี้ย เฮ้ยโดนตำรวจเกย์สามนาย what the fuck เอามึงยิงอีกดิกูอยากเห็นเองออกจากงานต่อหน้าต่อตาเลยแบบยิงปุ๊บหายไปเลยอะ ยิงดิ ยิงดิ ยิงดิกูอยากเห็นตำรวจหายต่อหน้าต่อตาเลย เดี๋ยวจะจำตำรวจสามหน่อนี้ไว้
ผมก็ยิงที่หลัง
ตายไอ้โง่ แจกใบสั่งเหรอไอ้สัตว์
แค้นแค้น
แขนยิงไปแล้วซกยิงไปแล้วคนหนึ่ง
อันนี้เรื่องจริง
เปิดเครื่องสแกนเนอร์
อ้าวไอ้ภูมิบอกไปแล้ว
ตำรวจมีมีเครื่องไอ้โจรมีเครื่องสแกนเนอร์แต่ตำรวจอย่างกูแม่งมีอีกไอดีนึง
โอ้โหเหี้ยยิงข้ามคานเฉย
โอ้โหเน็ตหลุด
เอรันดอร์หน้ากากทักซิโด
ตายโง่ มีอีกนายนึง มันจะเนียนขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้ ยังไงหายห้าวยังอ่ะโดนยิงไปอ่ะอิ่มยังตะกั่ว หายห้าวไปดิ หายห้าวไปดิ ฮะ หายห้าวไปดิหายไปดิ หมดหมดเลยหายหมดเลย บอกว่าอย่าห้าว พวกเบียวตำรวจ ไม่ไม่ใช่เบียวอ่ะไม่อันนี้ไม่ใช่เบียวแล้วอันนี้มันแบบเลื้อนนี่ตำรวจเลื้อน
เบี้ยว
ยิงยิงยิงประชาชนมั่วแต่แม่งไม่ออกจากงานตัดภาพมันที่กูกูยิงสองเม็ดหายไปเลย <laughs> สนิทกันยากอีรอนมันอะคนเดียวอะ
เขารวยพี่
มาทำไม นี่นี่คนเดิม ยิงแม่งเลยคนเดิมคนเดิมที่มันเลื้อนใส่พี่ มันเอา เอ็ม สี่ มายิงใส่พี่ กวนต้นตีนี่หว่าอีกคนนึงก็แจกใบสั่งยังหาคนแจกใบสั่งไม่เจอเลยมันหนีไปไหนไม่รู้เนี่ยโดนเศษตังค์แบบเด้งเลยอะ double เด้งเลยอะ รวมรวมแล้วสองร้อยบาทอะใครเข้าสปริงฟิลจะโดนจับตาเป็นพิเศษอะ <laughs> แบบบริการถึงที่เลย